บ่ายสามยี่สิบนาทีเจอกันในห้องสำหรับคนที่จะ
อ๋อโอเคค่ะวันนี้เรามีเมนูเป็น
มาทำงานอย่างจริงจัง
เมนูเด็ดนะคะน้ำยากับแก้มนะคะกับแก้ม
ทีมไลฟ์ที่ถามว่าได้ไลฟ์สดอีกไหม
ค่ะ
บอบอ ตัดเลยตัดเลย
อันนี้ตรงนี้เราไม่มีประชุมแล้วเนาะเดี๋ยว บอสไปประชุมอยู่ห้องใหญ่ใช่ไหมคะ
จ้ะ
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวคุณชาติจะมาเคลียร์
จัดเลยจ้ะ
โอเค
โอ้ก็เย็นดีแท้
อ่ะรับทานนะคะรับทานข้าวปุ้นนะคะจากทีมแม่บ้านนะคะเอามาให้นะคะ
ปาด
เนื้อล้วนๆค่ะบอกเลยเนื้อล้วนๆค่ะเพราะว่าเช้า ซื้อมาแล้วเรียบร้อย
จงตีนไก่ไว้ให้ได้เด้อ
ปุ่นเดียว เอาเหรอ
ปลานิ่นบักงอกคั่วมือสอง
พี่ท็อปพี่ท็อปเปิด รถ
เนียนเนียนเนียนเดี๋ยวว่าสอนไม่ห้อง ยังคือเอกสาม
เวลาของพ่อโจทุกวันนี้เป็นเงินเป็นทองมากนะครับฉะนั้นคือเจอครูดีให้เรียนเจอเพื่อนดีให้คบโอกาสน้อยมากนะครับที่จะมาพูดกับหลักสูตรโซเชียลนะครับอ่าฉะนั้นคือทุกคนนะครับลูกๆต้องเข้าไปฟังนะครับ
คูณสามไหม
เออไหลได้ไหลได้ไม่ได้ล็อกล้อได้น่ะ
เบิร์กเนี่ยเป็นอย่าง
รู้แล้วไหลได้น่ะมันดีได้น่ะ
อ่า ขนมจีนน้ำยา
อ่าช่วง
เอ่อโอ้
มีกล่องไทยแล้วก็ของฟรีเข้ามาจะกินของฟรี
เอา
ช่วงเวลาบ่ายสามยี่สิบนาทีนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะอร่อยครับเอง
เราเจอกันในห้องประชุมหมอลำนะครับห้องแอร์อย่างดีนะครับวี
อร่อยครับเอง แซ่บแซ่บ
ไอพี อย่างดีนะครับปกติแล้วนะครับผมสอนโซเชียล เจ โอ วัน เจ โอ ทู นะครับเสีย ค่าเรียนเสียค่าคอร์สแต่ว่าวันนี้ฟรีสำหรับสมาชิกสาวน้อยที่บ้านแพงครับ
ได้บ่น้ำยา
โอกาสก็เหมือนไอติมถ้าไม่กินมันก็ละลายนะครับอย่าลืมว่าทุกค่าทุกเวลานะครับมีคุณค่ามีความหมายสำหรับ ท่านนะครับอ่าเอาหญิงลูกโอกาสก็เหมือนไอติม
ถ้าไม่กินก็แช่ตู้เย็นค่ะ
ว้าย
ค่ะ อ่าเรียนรู้นะคะจากทีมผู้ผู้บริหารนะคะ เพราะว่า
หลายคนมีรายได้จากโซเชียลเดือนละแสน
ค่ะ
โอ้
เดือนละหลายหมื่น
ถูกต้อง
ฉะนั้นอย่าพลาดขอให้คุณมีใจและจะหอบใจมาจริงๆที่จะมาทำงานอยู่ตรงนี้
ค่ะ
อ่ายอดตก
มาทำงานอยู่ตรงนี้
อ่าอยากจะบอกว่ายอดตกมาหลายเดือนแล้วครับ
รายได้มันไม่ใช่เฉพาะค่าตัว มันไม่มีเฉพาะมาลัย นี่แหละครับ
สวัสดีค่ะ
เงิน อยู่ใต้อากาศเงิน
ยิ้มเดียว
อยู่ในอากาศครับผมจะพาทุกคนไปคว้าครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้บอสบอกแล้วว่า เวลาของบอสโจคือ เป็นเงินเป็นทองใช่ไหมเพราะว่า
คอนวอยเหมือนกันนะครับทุกแผนกนะครับคนไหนอยากเรียนรู้โซเชียลนะครับบ่ายสามยี่สิบเข้าไปเลยถ้าคิดว่าอยากจะอยู่กับผม
เบิกแน่
นะครับ
ค่ะอ่าเดี๋ยวเพราะเวลาบอสโจเป็นเงินเป็นทองนะคะไม่ได้มาสอนอะไรให้ง่ายๆนะคะ เบิกเลยค่ะ
ถูกประสบการณ์เจอประสบการณ์มาเก้าปี
น้องไม่กินน้องอิ่มแล้ว
เรียนรู้ตลอดวัน
บุฟเฟ่ขนมจีนครับเมื่อนี้
ฉะนั้นคือ
โอ้เขามีหน่อยหน่อยนึง
ไม่ธรรมดานะครับ
ขนมจีนน้ำยาป่านะ อันนี้เอามาจากปลาหลังบ่อเนี่ยนะหลังเออ
ปลาหลังห้องน้ำนะครับ
หลังห้องนะโอ้ย อาจารย์แม่เจ้าอยากกินหลายผู้เดียวเนี่ยจนท่วมถ้วย เออ อันนี้สาเบิ่งอยากของน้ำกินนั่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 น
เออ
สุดใจมาได้แล้วนั่น
คนไหน ไปไหว้หลวงปู่ศิลาวันนั้นครับ
พอแล้วพอแล้ว ผมครับ
นี่ไง มันจะพูดมันจะได้อย่างไร
เอากระเช็คตัวผู้ใด
เอาไอ้พ่อเอา
ไม่ไม่เดี๋ยวเพิ่งไป
คือชิวสีใช่ปะ
เพราะว่าเราจะแจกเงินที่เหลืออยู่ก็มา
จ้า
อ่า ไปที่ประชุมนะครับ ไปเอาในห้องประชุมนะครับคนไหนที่ไปไหว้หลวงปู่ศิลาวันนั้นเฉพาะคนที่ไป ผมจะให้สำหรับคนที่ไปก่อนนะครับ
สวัสดีจ้า
เวนเวนเวน เวนมาช่วยบนเวทีหน่อยนะเวน
ไอ้นี่เป็นทหารบ่สวยบ่
เวนค่ะเวนค่ะเวนมาเชิญค่ะ
เออหายแก้รวดแก้หายแก้แก้เศร้าเป็นบ้า
เก้าอี้เออต่างๆนานา เอ่อน้องมาไปไป
เออลูกชิ้นเบิดแล้ว เออลุงยิงเมาลูกชิ้นจนเบิดตู้เตี๋ย
บอมีพี่อะไรอยู่
ฮะ
<coughs> พี่ อุ้ยพี่อุ้ยพี่อุ้ยบ่าวอุดรไหม บ่าวเกาหลีอยู่อุดรยังเหลืออยู่
มักหยัง
เก้าอี้เก้าอี้ เว
นั่งมาเนี่ยคืนความ
เวเว เก้าอี้
เดี๋ยวจะทักไปหา
ยกมาตรงห้องซ้อมรำเลยลูก
ปาดขนมจีนมันแซ่บไปดีว่ะ
<laughs>
เอาลูกสาวไปทางไหนนี่
ห้องน้ เรานั่งไปเอาขอบคุณให้เราเด้อนี่ให้แล้ว เป็นสะพยาน
เราไปใส่กรอบเราไปติดย่างเป็นเวที
หมู่บ้านผู้ใดไปปักตะไคร่คนก็ตกคักแต่
ผมมีผู้ปัก
นี่มาเดียวจนละ
ดีแล้วให้มันตก
คันปักเราเกิดอาเพศแนวนั้น
<laughs> ไฟกระดับ
ตกฝนกระตกบ่แห้งนะยิ่งข่าวบันแพงโอ้
เออ
ขอนแก่นก็ตกแรงนะว่าเป็นเล่นไปเมื่อคืนนี้นะ
คือเขียนไม่ฟัง
แล้วก็ลมแรงมาก ลมแรงจนเป็นตาย่าน
กินฝากอันนี้ไปใส่รถหน่อย ต้มนี่ใส่
เบียร์แก๊ส
กินป้าไปกินอยุ่งยันขนมเส้น
ไปสามยี่สิบพอกันอีกเทื่อครับพี่น้องครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ พอกันช่วงบ่ายสาม นะครับ ประชุมโซเชียลอีกหนึ่งรอบขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ฮัก แพง ที่แม่นสาวน้อยเพชรแพงสู่สู่สุขคนครับพี่น้องครับ